ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเราลงพื้นที่ติดตามเหตุการณ์กรณีพบศพหญิงสาวอายุ 15 ปี ชื่อว่าน้องนินานักเรียนชั้นม.3 โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ถูกพบนอนเสียชีวิต ถูกรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่ในร่องกลางถนนสายเอเชีย เส้นทางสายหาดใหญ่รัตภูมิ หมู่ 5 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ก่อนถึงปากทางเข้านิคมอุตสาหกรรมภาคใต้หรือนิคมอุตสาหกรรมฉลุง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดทางตำรวจชุดสืบสวนสภ.บางกล่ำชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนภาค 9 รวมทั้งตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 9 กำลังเร่งสืบสวนคลี่คลายคดีนี้ ว่ามาจากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มเอง หรือถูกตามจี้ชิงทรัพย์ เนื่องจากพบพิรุธกระเป๋าสะพายและกุญแจรถจักรยานยนต์หายไป ซึ่งตำรวจกำลังเร่งสืบสวนทั้งสองประเด็น และรอผลชันสูตรของแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ว่ามีร่องรอยถูกทำร้ายหรือถูกฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ เพราะเบื้องต้นยังไม่สามารถชี้ชัดถึงสาเหตุของการเสียชีวิตได้ รวมทั้งกำลังแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางก่อนถึงจุดเกิดเหตุว่ามีรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยขับตามรถของน้องนินามาด้วยหรือไม่ จากการสอบถามญาติและแฟนหนุ่มก็ให้การตรงกันว่าน้องนินาได้ออกจากบ้านในพื้นที่บ้านป่ายางหมู่ 9 ตำบลท่าช้าง อำเภอบางกล่ำเมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ โดยมาเที่ยวกับแฟนหนุ่มที่อำเภอหาดใหญ่ และอยู่ที่บ้านกับแฟนหนุ่มจนกระทั่งดึก และขับรถจักรยานยนต์กลับบ้านคนเดียว กระทั่งมาพบนอนเสียชีวิตถูกรถจักรยานยนต์ทับร่างอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ แต่ทุกคนยืนยันว่าน้องนินาไม่ได้หนีออกจากบ้าน และได้ขออนุญาตแม่มาเที่ยวกับบ้านแฟนหนุ่ม ซึ่งมาเที่ยวเป็นประจำอยู่แล้ว เราไปฟังเสียงญาติแฟนหนุ่มและชาวบ้านในละแวกเกิดเหตุเล่าถึงเหตุการณ์ก่อนที่น้องนินาจะเสียชีวิตกันครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะหรือว่าน้องเขา หายออกจากบ้านเมื่อไหร่อะครับพี่
ค่ะก็ แม่จากที่ถามแม่มานะคะแม่บอกว่าน้องออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงค่ะประมาณ11โมงค่ะแล้วก็น้องก็ไปบ้านเพื่อนปกติค่ะ
ครับ
ไปบ้านแฟนเขาปกติเลยแล้วก็คือปกติน้องน้องก็ไปเที่ยวแบบนี้อยู่แล้ววันศุกร์วันเสาร์แล้วเมื่อวานมันเป็นวันมาฆบูชาด้วยแต่ว่าน้องน้องก็มีการบอกแม่ล่วงหน้านะคะว่าน้องไปบ้านเพื่อนจนกระทั่งประมาณ ตี 3อะค่ะหนูกลับมาถึงบ้านใช่ไหม ตี 3กลับมาแล้วแม่อะโทรหาน้องโทรหาน้องไม่ติด ก็เลย พอตื่นเช้ามาก็มีคนมาบอกที่บ้านค่ะว่าเจอน้องกลายเป็นศพอยู่ที่ถนนฝั่งเอเชียค่ะแล้วก็พอไปถามจากแฟนหนุ่มเขาก็แฟนเขาก็บอกว่าเขาออกจากบ้านตั้งแต่ตี 11กลางคืนออกจากบ้านแฟนหนุ่มอะค่ะ
ครับ
ที่ไปตั้งแต่เมื่อวานเขาอะคือน้องสาวอะค่ะจะไปเที่ยวแต่แฟนเขาไม่ให้ไปแล้วเขาก็เลย
ครับ
เขาก็เลยออกจากบ้านไปแบบไม่ได้บอกแฟนพอแฟนเขาตื่นมาแฟนเขาก็โทรหาไม่ติดก็เลยตัดสินใจโทรหาญาติอีกคนน่ะค่ะที่ว่าสนิทกับน้องสาวด้วยอะค่ะ
ครับ
เขาก็โทรหาไม่ติดเหมือนกันก็คือโทรติดแต่ว่าไม่ได้รับอะค่ะพี่
ครับ
พอเสร็จทีนี้ค่ะก็มารู้ตอนเช้าแล้วว่ากลายเป็นศพแล้วแต่ว่า ใช่คือน้องไม่ได้หนีออกจากบ้านแน่นอนตามที่เป็นข่าวบางเพจค่ะใช่ค่ะ
ตามที่เป็นข่าวที่เพจอื่นๆที่ว่าน้องเขาหนีออกจากบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะไม่น้องไม่ได้หนีออกจากบ้านค่ะคือน้องกับแม่ได้มีการตกลงกันแล้วคือแม่น้องก็ไม่ได้ว่าเพราะว่าแม่น้องอะขออนุญาตแม่แล้วแต่ว่าคือไม่คาดคิดไงคะว่าน้องจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับครับแล้วเรา ในความรู้สึกเราคิดว่าน้องโดนจี้โดนปล้นโดนฆ่าหรือว่าโดนยังไงครับพี่
อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับตำรวจอะค่ะว่าตำรวจเขาจะยังไงแต่ว่าดูจากการสันนิษฐานสภาพศพอะค่ะก็ อุบัติเหตุมันก็เป็นได้แล้วก็การฆาตกรรมอำพรางคดีมันก็เป็นได้เหมือนกันน่ะค่ะแต่ว่าอันนี้อยากให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเขาออกมาบอกเองดีกว่าว่าสภาพศพโดนอะไรกันแน่ค่ะ
ใช่ อืม ปกตินิสัยน้องเขาอะร่าเริงแจ่มใสอะไรไหมครับ
ค่ะน้องน้องเป็นคนร่าเริงค่ะน้องเป็นคนอัธยาศัยดีก็คือกับเพื่อนกับฝูงอะไรนี่คือถึงหมดเลยแล้วก็ ถ้าถามว่าดื้อไหมก็ตามประสาวัยรุ่นน่ะค่ะพี่แต่ว่าคือแม่ห้ามอะไรน้องก็ฟังนะคะ
ครับ
น้องก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าหัวดื้อขนาดที่แบบว่าหนีแม่ออกจากบ้าน
ครับ
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็คือ
คือ ครับผม
ถ้าเกิดว่าแม่ให้ไปโอเคน้องก็ไปแต่ถ้าแม่ไม่ให้ไปน้องก็ไม่ไปค่ะ
ทางญาติและทางครอบครัวยืนยันนะครับว่าน้องกับแม่ได้คุยกันแล้วไม่ใช่หนีออกจากบ้านตามที่เป็นข่าวที่เพจต่างๆลงไว้นะครับพี่
ไม่ ไม่ ไม่ได้ลงแน่นอนค่ะแล้วก็อยากให้ทางเพจอื่นๆที่ว่าเข้าใจผิดอะค่ะรบกวนเขียนข่าวใหม่ด้วยเพราะว่าคือแค่น้องโดนอะไรแบบนี้ค่ะคือทางญาติก็เสียใจอยู่แล้วแล้วมาเจออะไรแบบนี้อีกคนข้างนอกที่เขาไม่รู้อะค่ะเขาจะเข้าใจผิด
ครับ
ว่าน้องแบบเป็นแบบอื่นไปอีก
มันเป็นยังไงหลังจากน้องผู้หญิงไปหาน้องตอนกี่โมงอะครับ
ตี 11:30กลางวันครับ
กลางวัน แล้วหลังจากนั้นเราไปไหนได้ไปไหนด้วยกันไหมครับ
ไปเซ็นทรัลกับไปกินก๋วยเตี๋ยว
ครับแล้วก็ ตอนกลางคืนนะครับพี่ น้องผู้หญิงได้ออกจากบ้านน้องประมาณกี่โมงได้อะ
เที่ยงคืนกว่าๆได้
ครับ
ประมาณนั้นผมไม่แน่ใจครับผมนอน
ก่อนหน้านั้นน่ะ เรามีการทะเลาะอะไรกันไหมครับ
ไม่มีครับ
แล้วหลังจาก ที่น้องผู้หญิงออกจากบ้านใช่ไหม
ครับ
น้อง ทักแชทไปหาน้องผู้หญิงตอนกี่โมงครับ
ผมตื่นแล้วผมก็ทักไปเลยครับประมาณ เวลา 12:18 นาทีครับ
อ่า เที่ยงคืน18 นาที
ครับ
แล้วก็ เขาไม่ตอบมาตั้งแต่นั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่ตอบเลยครับ
แล้ว เราได้โทรไปหาน้องตอนไหนครับ
พอผมทักแชทไปเขาไม่ตอบผมนอนอะไรแป๊บนึงครับผมทักหาพี่สาวเขา
ครับ
แล้วก็ พี่เขายังไม่ตอบพี่เขามาตอบตี 8ครับ
ครับ
แล้วเขาถามว่าหนาอยู่บ้านถึงอยู่บ้านไหมเขาบอกว่าไม่ได้อยู่
ครับ
ผมก็เลยโทรไปอีกทีครับ
ครับ หลังจากนั้นก็ไม่รับสายแล้วเรารู้ตอนไหนว่าน้องเสียแล้ว
พี่เขาบอกครับ
เหตุการณ์นี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราขอแสดงความเสียใจกับน้องนินากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและการจากไปของน้องที่ไม่มีวันหวนกลับมาซึ่งหลังจากนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพื่อหาสาเหตุว่าเป็นอุบัติเหตุหรือถูกฆาตกรรมอำพราง